เป้าเล็ก เป้าใหญ่ แบบไหนดีสุดสำหรับเกม FPS อย่าง Valorant และ Counter Strike นั้น เป้าหรือ Crosshair นับว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ ที่ผู้เล่นควรจะให้ความสนใจ และ Crosshair แบบไหนถือแบบที่ใช่สำหรับคุณมาลองดูข้อดีในแต่ละแบบกันครับ Big Crosshair คือเป้าปกติ หรือเป้าที่มีความหนา ซึ่งข้อดีของมันก็คือ คุณจะไม่มีทางหลุดโฟกัสออกจากเป้า และการ spray control ในระยะใกล้กับกลางจะทำได้ง่าย การวางเป้าตรงหัวมุมจะ match กับการตอบสนองของเราพอดีพอดี ส่วนข้อเสียคือยิงเป้าหมายระยะไกลยากเพราะ Crosshair กินพื้นที่เยอะ Small Crosshair เช่นเป้าจุด หรือเป้าที่มีความเล็กมากๆ นิยมอย่างมากในเกม Valorant ข้อดีของมันคือเน้นการฝึกความแม่นยำสูงสุดโดยการใช้โหมด Burst และ One Tap สังหารศัตรูให้เร็วที่สุดเพราะเกมนี้ยิงหัวแล้วเดียวตาย และแน่นอนครับว่ามันมองง่ายไม่กินพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการยิงระยะไกลทำให้เราโฟกัสได้ง่าย และมองเห็นจุดผิดพลาดได้ชัดเจนขึ้น ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ถ้าเล็กไปบางทีอาจจะโฟกัสหลุดออกจากเป้าได้ง่าย สรุปครับ Small Crosshair ในเกมนี้เหมาะมากกว่าเป็นเพราะตำแหน่งและการวางเป้านั้นสำคัญมากกว่า Spray Control เพราะเกม Valorant การสเปรย์เป็นแบบ random จึงทำให้เหล่าโปรนั้นเน้นใช้เป้าเล็กมากกว่าที่จะเป็นเป้าใหญ่อย่างใน CSGO นั่นเอง